สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับวันนี้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับคุณครูก็มาสรุปให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะครับซึ่งก่อนที่จะสอบนะครับก็เป็นการสรุปเนื้อหาให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูนะครับปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชนะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าแสงจากดวงอาทิตย์นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าพืชเนี่ยมีคลอโรฟิลล์เป็นตัวดูดกลืนแสงเพื่อนำมาใช้เกิดพลังงานและก็สร้างขบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือสร้างอาหารนั่นเองนะครับนักเรียนต่อมานะครับน้ำหรือน้ำฝนนะครับก็จะ เป็นอะไรครับลูก เป็นสิ่งที่ช่วยละลายธาตุอาหารที่อยู่ในดินนะครับทำให้รากดูดน้ำและก็ลำเลียงอาหารเหล่านี้ไปยังส่วนต่างๆของพืชได้นะครับพืชใช้น้ำในการสังเคราะห์แสงนะครับและก็สร้างอาหารของพืชนั่นเองต่อมานะครับต่อมาก็คืออากาศนะครับอากาศเนี่ย ก็จะมีทั้งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับก็จะใช้ในตอนกลางวันนะครับ คือในช่วงของกลางวันนี่จะช่วยในการสังเคราะห์แสงเราก็จะใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์แสงนะครับแล้วก็ส่งก๊าซออกซิเจนออกมาก๊าซออกซิเจนมนุษย์ก็ใช้ในการหายใจนั่นเองนะครับนักเรียน ต่อมามาดูปัจจัยต่อไปก็คือธาตุอาหารนะครับธาตุอาหารเนี่ยจะต้อง พืชเนี่ยจะต้องการธาตุอาหารชนิดต่างๆที่มีอยู่ในดินโดยรากของพืชจะดูดซึมธาตุอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชเพื่อทำให้พืชมีการเจริญเติบโตและแข็งแรงนะครับธาตุอาหารหลักได้แก่ไนโตรเจน ฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมนะครับซึ่ง พืชต้องการจำนวนมากแต่อยู่ในดินเนี่ยมีปริมาณที่น้อยลงนะครับแล้วก็ธาตุอาหารรองพืชต้องการรองลงมาก็คืออะไรลูกแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็กำมะถันนั่นเองนะครับแต่เราจะบำรุงธาตุอาหารด้วยนี้โดยการใส่ปุ๋ยนั่นเองนะครับเพราะว่าบางทีพืชที่อยู่ในดินนะครับลักษณะดินของแต่ละอย่างนี่จะมีธาตุอาหารไม่เพียงพอต่อพืชดังนั้นนะครับเราสังเกตเห็นได้ว่าก็จะต้องมีการให้ลูกมีการให้ปุ๋ยนั่นเองนะครับนักเรียนทีนี้ก็ยังมีธาตุอาหารเสริมนะครับอีกด้วย ต่อมานะครับก็จะมาดูส่วนประกอบต่างๆของพืชดอกนะครับ ในส่วนประกอบของพืชดอกก็จะมีเกสรเพศเมียนะครับเป็นส่วนที่อยู่ชั้นในสุดดูตามภาพนะครับนักเรียนทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนั่นเองแล้วก็เกสรเพศผู้นะครับเป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบดอกมักมีอยู่หลายอันทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะครับแล้วก็กลีบดอกเป็นส่วนที่มีสีสันสวยงามมีกลิ่นหอมเพื่อช่วยล่อแมลงให้มาผสมนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือกลีบเลี้ยงนะครับเป็นส่วนที่อยู่นอกสุดมักจะมีสีเขียวที่จะใช้ในการห่อหุ้มดอกและก็ เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงนั่นเองครับ ต่อมามาดูการปฏิสนธินะครับของพืชดอกนะครับว่าเป็นอย่างไรขั้นที่1นะครับ จะมีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียก็คือละอองเรณูปลิวไปตกบนยอดเกสรเพศเมียนะครับ แล้วก็ขั้นที่2ละอองเรณูงอกหลอดไป ตาม เกสรเพศเมียนะครับ และก็สุดท้ายนะครับ ขั้นที่3ละอองเรณูงอกเป็นหลอดยาวเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่เกิดการปฏิสนธินั่นเองครับนักเรียน ต่อมานะครับ หลังจากการปฏิสนธินะครับ ก็เราก็จะได้รังไข่นั่นเองนะครับ รังไข่จะ เจริญเติบโตกลายเป็นผล ผนังของรังไข่ก็จะเจริญเติบโตไปเป็นเปลือกและเนื้อของผลไม้นั่นเองครับนักเรียน แล้วก็ส่วนข้างในก็คืออวุ้นนะครับ ที่เจริญเติบโตเป็นเมล็ดนะครับ ที่จะใช้ในการสืบพันธุ์ต่อไปนะครับ ต่อมาวัฏจักรของพืชดอกนะครับ วัฏจักรของพืชดอกแต่ละชนิดจะมีวัฏจักรที่คล้ายๆกันดังนี้ เมื่อนำเมล็ดไปปลูกจะมีสภาพที่เหมาะสมสำหรับการงอกเมล็ดก็เจริญเติบโตไปเป็นต้นใหม่นะครับ แล้วก็เมื่อเมล็ดงอกต้นอ่อนนะครับ ก็จะดูดน้ำและ อาหารเนี่ยไปเลี้ยงลำต้นจึงทำให้ลำต้นเนี่ยโผล่ขึ้นมาจากดินและมีใบมี การสร้างอาหารเองได้นะครับ 3 เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่ต้นพืชจะงอกดอก ซึ่งดอกทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นะครับ แล้วก็ขั้นที่4นะครับ เมื่อดอกได้รับการสืบพันธุ์จะออกผลซึ่งผลจะมีเมล็ดอยู่ข้างในนั่นเองนะครับ ตัวอย่างนะครับก็มาดูวัฏจักรของต้นมะพร้าวนะครับ ต้นที่เจริญเติบโตเต็มที่จนมีดอกนะครับ แล้วก็ผลและเมล็ดนะครับ ต่อมาก็จะกลายเป็นต้นอ่อนคืองอกต้นใหม่เช่นเดียวกันนะคะนักเรียนและ ครูจะพูดถึง อีกอันนึงก็เป็นวัฏจักรของมะม่วงนะครับ จาก ต้นที่เต็มวัยนะครับ ออกดอกนะครับ แล้วก็มีผลของมะม่วงนะครับ ผลแล้วก็เมล็ด แล้วก็กลายเป็นต้นอ่อน แล้วก็งอกเป็นต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นวัฏจักรของพืชดอกใบเลี้ยงคู่นั่นเองนะครับ หวังว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับเข้าใจนะครับในเรื่องของพืชนะครับต่างๆได้อย่างถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้เรียนทุกคนนะครับ ตั้งใจฟังคลิปนี้ดีๆนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการทดสอบปลายภาคที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ